พี่น้องครับเอาเทคนิคการพันทอที่จริงผมจะพันด้ามมีดแหละครับให้เบิ่ง แต่ว่าด้ามมีดมันสีเดียวกันกับอ่าอย่างในรถเนาะครับมันสีดำมันบ่เห็นชัด เทคนิคการพัน พันมันกับพันง่ายแหละครับเฮากับพันไปปกตินี่แหละครับพันไปเรื่อยๆพันไปเรื่อยๆพันไปเรื่อยๆแต่ว่ามันยากตอนใด มันยากตอนเฮาสิเอาบัดสุดท้ายพุ่นไหมครับ ยากจังไดวะติยากตอนเฮาสิ ดึง ดึงโซน เออว่าง่ายๆคือเฮาจะมัดให้มันอยู่นี่ครับนี่มันดึงยากหาลังเทื่อละดึงเอาว่าสันจนหัวซักหัวขวมแต่ว่านะครับเฮาใส่เสือกเส้นเดียวนี่ครับ นี่ครับเฮ็ดเป็นหูกระต่ายประมาณนี้ แล้วยางเฮากับพันปกติครับ พันหูกระต่ายขึ้นมาปกติประมาณนี้ครับ พันแล้วแล้ว แล้วบัดที่นี่พันขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ ตอนที่จะเอานะครับเอาซนนี่ครับ ซนยางนี่ครับ สอดเข้าไปในหูกระต่าย นี่ครับประมาณนี้ เห็นว่าพี่น้อง แล้วบัดที่นี่เขาก็ดึงเชือกตัวนี้ครับ ดึงเลยครับ ดึง ดึงปึ๊ดเรียบร้อยเห็นว่าพี่น้อง ง่ายๆครับง่ายๆประมาณนี้ นี่ก็คือเทคนิคที่จะไปพันด้ามมีดด้ามบักจกหรือว่าจะเป็นพันทอ อ่าซ่อนเงื่อนสายยางง่ายๆสบายๆพี่น้องเอาไปลองเห็ดเบิ่งได้ครับ